ไส้ขาวๆออกแต่ ระวังนะระวังว่าถ้าเราทำไม่เป็นเราจะเข้าไปที่เนื้อเหลืองๆเยอะ ก็จะเกิดความสูญเสียนะคะ ทำตรงนี้ก็ต้องละเอียดนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะ แล้วก็ทุเรียนที่เอามาทอดนะต้องเป็นทุเรียนที่แก่จัดแล้วเวลาทอดเราจะได้เนื้อทุเรียนออกมาสวยงามค่ะ ถ้าแก่ไม่จัดเขาเรียกว่าทุเรียนมันจะฝ่อนะ
ก็
เมื่อกี้เจมดแกะก็เจอเจออยู่หนึ่งลูกแล้วค่ะแต่ก็จะทอดทอดได้ค่ะ ฝ่อแล้วก็ขายราคาถูกกว่าเนื้อสวยๆ
ได้มาทั้งหมดกี่กิโลนะคะเจ๊มดสิบเก้าไหมคะ
สิบเก้ากิโลแล้วหลังจากที่เราเอาเม็ดออกเหลือสิบห้ากิโล
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องดูว่าสิบห้ากิโลทอดได้กี่โลอ่า
จาก จากเดิมที่เป็นลูกๆประมาณห้าสิบ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
มีอะไร ฮะ
อืม
บางงี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้
หนาบางเราปรับได้
เอาเอา
เครื่องเครื่องนี้คือเครื่องโดยเฉพาะเลย
ใช่เครื่องสไลด์ทุเรียน
เอาเอาหมูมาใส่ได้ไหม
ถ้าแข็งได้
<laughs>
ต้องใช้หมูแช่แข็ง
หมูแช่ฟิต
พวกงงพวกมันนี้ก็สไลด์ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้หมดค่ะเดี๋ยวเจมดจะทอดมันด้วย คืองานทอดไว้ใจเจมด หมูหมูเกียร์โต๊ะงานทอดแล้วต้องใช้ โซนนี้ก็ได้ เออ เออละลายเกลือให้เจ๊หน่อยเจ๊ไม่มีเกลือเลย แปลเกลือฝั่งโน้น ต้องใช้เกลือด้วยแล้วก็ บางทีบางบางทีก็ต้องใช้ขมิ้นแต่วันนี้เจ๊มดจะทอดแบบไม่ใส่ขมิ้น
แล้วสไลด์มา
เจ๊เอาเกลือไปวางไว้ไหนแล้ว
แล้วขนาดมองด้วยตาเปล่านี่เหมือน
นั่นน่ะสิ ยุ่งเลย
เจ๊ถือมา
ฝาดตะแกรง
แล้วก็มีอีกไหม
ไม่มี
วิธีการทอดเราก็จะค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้ ค่ะมาเลย
เหมือนหน่อไม้เลยอะ
นี่แล้วเดี๋ยวเราก็ เขาก็จะฟูเต็มกระทะเลย
แค่เหมือนหน่อไม้ไผ่ตรงเลย
เพื่อ
นี่ไม่ใช่ต้มหน่อไม้นะผู้ชมอันนี้คือการทอดทุเรียนนะครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้นะคะคือเกลือ
เกลือเหรอครับ เกลือเกลือแกงเนี่ยนะ
เกลือต้องใส่
ใช้ใส่เพื่ออะไรอะเจ๊มด
เดี๋ยวให้เขามีรสชาติเค็ม
มีเค็มนิดๆอ๋อ
ใช่
สวยมากเลย
มันใช้เวลาทอดนานไหมครับ
ไม่นานค่ะแป๊บเดียว
ทอดกันเห็นๆครับทอดกันสด
สดสด โอ้เกียร์โต๊ะเกียร์
ๆวัตถุดิบคุณภาพ เลี้ยงเอ
เอาเป็นลูกสวยๆมาทอดเลยนะตัดเรื่องงานทอดนะ เวลาเราทอดบ่อยๆก็ทำให้หน้าเราเป็นฝ้า นี่คือที่มาของ เจ๊มดหน้าดำนั่นเอง
เดี๋ยวมดต้องผลิตครีมแล้วครับครีมแก้ฝ้า
โอ้ยแต่ที่ใช้นะใช้ปลาทูแดงฝ้าจาง เออ ตื้อ
อืม
เรารู้สึกว่าพี่ยาน่ะเจ๊มดน่ะเหมาะที่จะมาขายของกับพี่ยา
อืม
เราก็เลยพยายามเข้าหาบ่อยๆบ่อยๆแต่เข้าหาด้วยความสุภาพ แล้วก็ มา present ตัวเองจนพี่ยา ใจอ่อนก็เลยรับเข้ามาเป็น ผู้ร่วมองค์กร
อืม
พี่ยาคนคนนั่นเอง ได้ได้แล้วนะได้ได้แล้ว
เออนี่ครับ เริ่มสีทองอารามณพระราม
จริงๆจริงๆต้องใส่ขมิ้นด้วย แต่วันนี้เจ๊มดจะทอดแบบธรรมชาติไม่ใช้ขมิ้น
ออร์แกนิกล้วน อ๋อที่ที่เหลืองๆก็ใส่ผงขมิ้นเหรอ
สงสัยต้องใช้ขมิ้นช่วยแล้วล่ะ ถึงได้เหลือง แล้วเราจะทำการร่อนเพื่อแยก
ร่อนอะไรครับ
แยก ร่อนทุเรียนนะไม่ได้ร่อนตัวเอง
อ๋อ
ร่อนเพื่ออะไร เห็นไหมชิ้นเล็กๆจะออกไป
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็จะเทอันนี้ก่อน เท
แล้วตรงที่เศษๆนั้นทำอะไรครับเจ๊มด
ก็ไว้ทอดในไว้ขายในราคาพิเศษ
อ๋อเป็นขายเศษได้อีก
ใช่ขายเศษ กรอบแล้วก็เก็บได้นาน
แห้งกรอบ เก็บได้นาน อ่า นี่คือการอบนะครับ อุณหภูมิในการอบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวจะใช้อุณหภูมิแบบไม่ไม่ร้อนมาก ไม่ เอาต่ำสุดแล้วกัน
เอาต่ำสุด
แล้วอบนานไหมคะ
ทุเรียนทอดทุเรียนทอด
อบสักเดี๋ยวต้องดูก่อน ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะต้องใช้ตู้ ใช้ตู้อบ
เป็นตู้อบแต่วันนี้เรามาที่ข้างนอก
อ่าวันนี้มัน อ่า มันต้อง
ก็เลยไปซื้อปลั๊กเลย
อ้าวไป
เสียบปลั๊ก
อ้าว พี่หัว
เลยนะ เดี๋ยวต้องถามเจมดแล้วนี้ขายถุงกี่บาทครับผมอย่างนี้
ขายสามร้อยห้าสิบแต่ว่าวันนี้จะขายสองเก้าเก้าพี่
ไปคือสองร้อยสาม